Area ใหม่ของใหม่ skill ultimate สุดเท่ วงล้อเพชรสุดเกลือ ระบบใหม่และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แม่งหลับทั้งวัน โดยผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวอัปเดตใหม่ของ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ขึ้นจรวดไปกับผม ไปพบกับ Tech World Update เอาอย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก่อน การที่จะไป Tech World หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าโลกสองเนี่ยต้องทำยังไง การที่จะไปโลก สอง ได้นั้น คุณจำเป็นจะต้อง rebirth รอบที่ สี่ ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการ rebirth รอบที่ สี่ เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องมา area สุดท้ายหรือว่า area ที่ เก้าสิบเก้า ของโลกหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมีแมวที่หน้าตาที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็แค่ rebirth แล้วก็เล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วตอนนี้พอคุณเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นจนมาถึงด่านที่ เก้าสิบเก้า คุณก็จะสามารถขึ้นจรวดไปที่โลก สอง ได้นั่นเองนะครับ โอ้ ไม่ได้ potion ด้วย อ๋อ เป็นโกกิฟ โอ้ขึ้นจรวดไปอวกาศ เมื่อคุณขึ้นมาที่โลก สอง เนี่ยธีมของโลก สอง ก็จะตามชื่อครับ เป็น Tech World นะครับ ก็จะเป็นโลกเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ พอคุณมาเนี่ย คุณก็จะอยู่ใน Area ที่ หนึ่ง นะครับ แล้วใน Area ที่ หนึ่ง เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับโลก หนึ่ง เลยครับ ก็คือจะมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Index Mail หรือแม้กระทั่งกล่องนะครับ หรือแม้กระทั่ง spin นะครับ ซึ่งกล่องกับ spin เนี่ย เท่าที่ผมดูก็จะไม่ได้ต่างจากโลกแรกมากนะครับผม แล้วก็ที่เด่นจริงๆเนี่ยก็จะมีเจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่กลางห้องเลยนะครับผมก็เจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวให้ฟีเจอร์จากโลกหนึ่งที่เราผ่านมานั่นเองนะครับก็เราจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับเพราะฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในโลกหนึ่งเนี่ยก็จะมาสามารถกดใช้ได้เลยในเจ้าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับและหนึ่งฟีเจอร์ซึ่งเป็นฟีเจอร์เด่นและเป็นฟีเจอร์ใหม่นั่นก็คือฟีเจอร์ระบบ Quest Machine นั่นเองนะครับก็พอคุณกดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เจอกับการ์ดสามใบนะครับก็จะให้คุณเลือก quest นะครับอย่าเรียกว่าเลือกเรียกว่าสุ่มดีกว่านะครับคุณจะได้สุ่ม quest นะครับก็ถ้าคุณดวงดีเนี่ยก็คุณอาจจะได้ของรางวัลของ quest เนี่ยเป็นไอเทมที่คุณอยากได้ แต่ถ้าดวงซวยก็อาจจะไม่นะครับอาจจะเป็นไอเทมอะไรก็ไม่รู้ที่คุณไม่อยากได้นะครับก็อันนี้อยู่ที่ดวงคุณเลยนะครับจากนั้นพอดูฟีเจอร์ทุกอย่างเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมก็คงอยากจะตะลุยด่านของเจ้า Tech World แล้วใช่ไหมครับโดยด่านของ Tech World นะครับมีเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ด่านนะครับโดยในทุกๆด่านก็จะมีธีมที่แตกต่างกันไปตามสไตล์ของ Pet Simulator นั่นแหละนะครับคล้ายๆกับโลกหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็โดยวิธีการกลับโลกหนึ่งและการไป Trading Center นะครับหลังจากที่ผมหาอยู่นานนะครับตอนนั้นคือผมหาอยู่นานจริงๆนะเว้ย <laughs> ก็คือให้คุณไปที่ Teleport นะครับหรือว่าที่มันไว้วาร์ปไปที่ Area ต่างๆนะครับก็มันจะอยู่ซ้ายสุดของเมนู Teleport เลยนะครับตรงนั้นจะมีคำว่า Rocket นะครับให้คุณกลับโลกหนึ่งหรือว่าจะกด Trading Center ไปแบบ Trading Center แบบทางลัดเลยก็ได้นะครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือ Ultimate นะครับก็เป็นเหมือน skill ของเรานะครับที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยทำลายสิ่งของรอบข้างนะครับเป็นตัวช่วยนะครับตัวช่วยเราทำลายสิ่งของรอบข้างนะครับก็ Ultimate เนี่ยก็จะมีหลายอันนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนก็คงเป็นเหมือนผมนะครับก็คือมีแค่ไอทุบพื้นโง่ๆอันนี้อันเดียวนะครับแล้วพอคุณตะลุยด่านต่อมาเรื่อยๆนะครับใน area ที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้า นะครับ มองขวานิดนึงนะครับ คุณจะเจอกับ Hoverboard Mini Game นะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> มันเป็นมินิเกมที่ First Impression แรกที่ผมเล่นนะครับ เฮ้ย เชื่อสนุกว่ะ สัตว์ขี่ hoverboard กระโดดไปกระโดดมา สนุกว่ะ รู้ตัวอีกทีครับ กูทุบคีย์บอร์ดไปไม่รู้กี่รอบครับ มันเป็นมินิเกมที่โคตรยากครับสำหรับผมมันต้องใช้ความใจเย็นอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณต้องใจเย็นมากๆกับมินิเกมนี้นะครับ เชื่อเดี๋ยวเลย เดี๋ยวโดนสีแดงอะไรก็ไม่รู้แยะไปหมดนะครับ เรียกว่าถ้าใครจะเล่นมินิเกมนี้คุณต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ว้า สัตว์ เป็นสิบรอบ ส่วนของรางวัลก็ตามนั้นนะแล้วถ้าคุณเดินมาอีกหน่อยนะครับ ใน area ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ คุณจะเจอกับ Diamond Wheel Mini Game นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหน้าเว็บมันเขียนมินิเกมนะครับ แต่ในเกมเขียน Diamond Wheel เฉยนะครับ เอาเป็นว่ามันคือมินิเกมที่จะให้มึงเสียเพชรนะครับ <laughs> ก็เสียเพชรลุ้นตัวใหญ่นะครับ สามหมื่น เพชรนะครับ เพื่อลุ้นตัวใหญ่นะครับ ก็โอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีดวงดีนะครับ ก็ไปเสียเพชรเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆนะครับ เพื่อให้ได้ตัวใหญ่มาแล้วกันนะครับ ส่วนผมนะครับ กูเปิดไปเกือบสิบอันแม่งได้รองเท้าทุกอันสัตว์ แล้วถ้าคุณเดินมาอีกนะครับ ใน area ตองหนึ่งหรือว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย คุณก็จะเจอกับ Weekly Quest นะครับ ก็เป็นที่รับ quest รายสัปดาห์นะครับ ก็มารับ quest เอาของรางวัลกันได้นะครับ แล้วก็ใน area ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ จะเข้าสู่ธีมนะครับโรงเลนะครับผม และ area ที่ หนึ่งร้อยสี่ ก็ขึ้นจากทะเลนะครับ มึงลงทำไม แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็มี vending machine ของโลกนี้ด้วยนะครับ หรือว่าเป็นตู้แบบตู้กดน้ำนะครับ ที่แบบขายของต่างๆนะครับ ก็เป็นของโลกนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับ แล้วก็พอเดินมาอีกนิดนึงนะครับ คุณก็จะเจอกับ Item Creator กับ Boss Chest อันใหม่นะครับ ใน Area ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน Boss Chest นะครับ ก็คือกล่องกล่องหนึ่งที่คุณตีแล้วได้ของแค่นั้นแหละข้ามไปนะครับ ส่วน Item Creator นะครับ บ้านผมเรียกว่าที่เรา quest อีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> ก็นะครับคุณพอคุณกดเข้ามาในหน้า Item Creator เนี่ย ทางด้านซ้ายนะครับ จะมีเป็นไอเทมหกช่องนะครับ คุณอยากได้เนี่ยเนี่ยคุณลองจิ้มดูนะครับ แต่ว่าต้องเสีย หมื่นห้าพัน เพชรนะครับ เพื่อที่จะสร้างไอเทมนั้นขึ้นมานะครับ พอคุณกดสร้างไปเนี่ย คุณจะต้องทำ quest ของไอเทมนั้นนะครับ คุณถึงจะได้ของรางวัลนะครับ เรียกว่ามันคือที่เรา quest อีกอันหนึ่งก็ว่าได้นะครับ แต่เป็น quest ที่คุณต้องเสีย หมื่นห้าพัน เพชรนะครับ ฉะนั้นก็เลือกให้ดีก่อนที่จะเลือกนะครับว่าถ้าคุณเสีย หมื่นห้าพัน เพชรเนี่ยมันจะคุ้มกับของที่จะได้ไหมนะครับ แล้วพอมาถึงที่ Area หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้คือด่านสุดท้ายของอัปเดตนี้นะครับ ก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมี Chest Raid นะครับ เป็นมินิเกม Chest Raid นะครับ ก็ขออภัยอย่างสูงนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปเล่นไม่ได้นะครับ มันมีเป็นเวลาของมันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็เอาภาพมาให้ดูไม่ได้ ก็ผมคิดว่าก็คงเข้าไปตีกล่องแล้วก็ได้ของรางวัลนะครับ ตามชื่อมัน Chest Raid นั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับคืออีกหนึ่งระบบที่เจ๋งมากๆนะครับ นั่นคือระบบ Mastery หรือว่าระบบค่าชำนาญนั่นเองนะครับ โดยวิธีการเข้าไปดูระบบนี้ก็เพียงแค่คุณเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วมองแถบข้างล่างนะครับ จะมีดาวสีชมพูอยู่นะครับ ก็ นั่นแหละครับคือ Mastery นั่นเองนะครับ ก็ระบบนี้ก็ตามชื่อเลยครับ สมมติถ้าคุณทำอะไรแบบสิ่งๆนั้นบ่อยแบบ Potion บ่อย Enchant บ่อย ตีของบ่อย มันก็จะเพิ่มโบนัสพิเศษของสิ่งนั้นๆขึ้นมานะครับ อย่าง Potion นะครับ ก็ถ้าคุณกินเนี่ย Potion เนี่ยมันก็จะเพิ่มค่า Mastery มาด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าการ craft เกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับ แต่สมมุติถ้าคุณทำไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยจะทำให้เวลาคุณกิน Potion นั้นเนี่ยจะมีระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่คุณจะไปอัปเกรด Potion เนี่ยก็ใช้วัตถุดิบน้อยลงนั่นเองนะครับ สมมุติถ้าคุณทำ Enchant ไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้อัปเกรด Enchant เนี่ยเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้วัตถุดิบในการที่ต้องไปอัปเกรด Enchant เนี่ยน้อยลงนะครับ Breakable หรือว่าเวลาที่คุณตีสิ่งของเนี่ยก็จะถ้าคุณทำไปถึงจุดๆหนึ่งถึงเวลสิบเวลยี่สิบอะไรมานี้นะครับก็จะทำให้ loot เนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้ของที่ drop มาเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็คูณสอง mini chest นะครับหรือว่าทำให้พวก mini chest ที่มันสุ่มเกิดมาเวลาที่คุณไปตีใน area เนี่ยทำให้มันคูณสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับให้รู้ว่าระบบ Mastery มีไว้ทำอะไรเฉยนะครับจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ TECH WORLD Update นะครับบอกก่อนว่าผมคร่าวๆนั่นนะครับผมเอามาแต่ของที่คิดว่าใหม่จริงๆนะครับไม่ใช่แบบของเดิมที่เพิ่มใหม่ หมายถึงอย่างเช่นพวก Enchant ที่ตอนนี้มี tier แปด แล้ว Potion ที่มี tier เก้า แล้ว แล้วก็มีเออโอกาสได้สัตว์ใหญ่จาก Daycare อะไรพวกนี้ผมก็จะไม่ได้พูดเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งพวกไอเทมใหม่บางอย่างที่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรนะครับ ผมอยากรีวิวของที่มันใหม่จริงๆนะครับ ฉะนั้นถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็สามารถติชมกันได้นะครับ หรือมีอันไหนที่คุณมองว่าคนที่เล่น Pet Sim เนี่ยควรรู้อีกก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรตรงไหนพลาดฟีเจอร์อะไรสำคัญตรงไหน ขออภัยจริงๆนะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับคลิปนี้หมดเพียงเท่านี้แหละขอบคุณนะครับ